ชื่อพินค่ะอยู่ปวส1
ไอซ์ค่ะอยู่ปวส1ค่ะ
ต้นคูณค่ะปวส1ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
วิทยาลัยเทคโนโลยีครัววันดีค่ะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปสัมภาษณ์อาจารย์ที่นี่กัน แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์คนแรกแล้วอาจารย์ชื่ออะไรคะช่วยแนะนำตัวให้ฟัง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์อมรรัตน์
มหาวิทยาลัยที่อาจารย์จบมาคือมหาวิทยาลัยอะไร
อาจารย์จบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รัฐศาสตร์ค่ะ อาจารย์สอนวิชาภาษาไทย แล้วก็ประวัติศาสตร์ไทยนะคะ
อาจารย์มีอะไรอยากจะบอกนักเรียนหรือว่านักศึกษาที่สนใจกำลังจะมาเรียน
ถ้าพูดถึงการทำอาหารนะคะ เรื่องฝีมือการทำอาหารของเด็กๆ ไม่เป็นสองรองใครค่ะ
อาจารย์แนะนำตัวให้หน่อยได้ไหมคะ
ชื่ออาจารย์ยาดายศกำธรกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่ออาจารย์ปิงปองค่ะ
อาจารย์จบมาจากมหาวิทยาลัยที่ไหนเหรอ
จบจากมหาวิทยาลัยธนบุรีค่ะ คณะการจัดการธุรกิจท่องเที่ยว
อาจารย์สอนวิชาอะไรเหรอคะ
จะสอนในส่วนของรายวิชา Hospitality Management หรือว่าพวกการโรงแรมค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของหลักรายวิชาภาวะผู้นำ Service Mind บุคลิกภาพต่างๆ นั่นเองค่ะ
อาจารย์คิดว่าความโดดเด่นของวิทยาลัยนี้มีอะไรบ้างคะ
เราจะเด่นด้านอาหารที่สุดค่ะ อาจารย์ทุกท่านของเรามีความใส่ใจเด็กทุกคนก็คือเรามีความสนิทสนมกันมากค่ะ
สุดท้ายมีสิ่งที่อยากบอกนักเรียนที่สนใจมาต่อที่นี่ไหมคะ
ใครอยากมาเรียนอาหาร ใครสนใจเป็นเชฟมาลองมาเจอกันได้ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีครัววันดีนะคะ อาจารย์รออยู่นะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ชื่ออาจารย์พินัยพริยมนันท์นะครับผม
เดี๋ยวอาจารย์ได้บอกมหาวิทยาลัยที่อาจารย์จบ
ปริญญาโทนะครับผมสาขา International Tourism and Hotel Management มหาวิทยาลัย Southern Cross University Australia ครับดูแลเรื่องของวิชาในหลักสูตรของ Hospitality Management นะครับ เป็นหลักสูตรที่พิเศษมาก ๆ เป็นหลักสูตรของอังกฤษ คนที่เรียนหลักสูตรนี้ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 2 ปีแล้วก็ 8 เดือน คุณจะจบในระดับปริญญาตรีได้นะครับ สามารถ save ทั้งเวลา save ทั้งค่าเทอมให้ เพราะฉะนั้นผู้อาจารย์รอเราอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ
May I ask your name, please?
My name is Pasin Pasin Apai.
What university you graduate from?
I graduate from Tottenham River University in China.
And what subject are you teaching?
Teach English, mostly English, go all national level in the park.
And what do you think this college is unique for?
I think it's the practicals. Most of the students have their choice to do their work and they can decide how they want to achieve it in their own ways. We don't have just a rule for them to follow.
And would you like to recommend any users or anyone want to study here?
I would recommend them to be themselves, express themselves, to enjoy learning by using their knowledge applying in their future career.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำตัวให้ทุกคนฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ชื่ออาจารย์โอครับธนาวัฒน์ราชสมครับ เป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีโคลนดีครับ
อาจารย์จบมาจากมหาวิทยาลัยอะไรคะ
อาจารย์จบมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับวิทยาศาสตร์ศึกษาปริญญาโทครับ
อยากทราบว่าอาจารย์สอนวิชาอะไรคะ
อาจารย์ก็สอนในกลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์นะครับและคณิตศาสตร์รวมถึงวิชากลุ่มพลังงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
อาจารย์คิดว่าที่นี่มีจุดเด่นอะไรบ้าง
โอ้โหโอ้โหแน่นอนครับ ขาดไม่ได้เลยเรื่องของอาหารและโภชนาการนะครับหลักสูตรการโรงแรมนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นของเราเลย เพราะว่าศิษย์เก่าของเราหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ประสบความสำเร็จทางด้านอาหาร นักเรียนคนไหนนะครับที่ยังสนใจนะครับกำลังหาที่สมัครเรียนนะครับ ขอให้เลือกวิทยาลัยเทคโนโลยีครัววันดีของเรานะครับ เราไม่แพ้ใครในด้านอาหารและโภชนาการครับ
ครัววันดีนะคะ
เจอกันค่ะ
บ๊ายบายมาเรียนกันเยอะๆนะ
วิทยาลัยเทคโนโลยีครัววันดี